ยอด สวัสดีครับผม ทิดณัฐชนนครับ วันนี้พามาดู โคกหนองนาอยู่ในช่องโคกหนองนาสไวเวลครับ นี่ก็จะเป็นเดี๋ยว วันนี้ผมมากับแฟนครับตากล้องนี้จะเป็นพื้นที่ ที่คิดว่าจะมาทำโคกหนองนาครับ เป็น4 ไร่กับอีก2เขาเรียก2 งานหรือเปล่า3 งาน หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เป็นของ ญาติครับ เป็นที่ของบรรพบุรุษที่ ท่านเสียไปแล้วคือตากับยาย แล้วก็ให้น้าเป็นคนดูแล คราวนี้ไม่มีคนดูแลครับน้าก็เลย มอบโอกาสส่งต่อให้เรามาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับตากล้อง ก็จะเป็นห้วยขาขากนะตรงนี้ ฝั่งนู้นตรงนู้นจะเป็นหนองน้ำใหญ่ชื่อว่าหนองเลิงเบน นะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มต้นโดยการที่ไม่มีอะไรเลย แล้ว จริงๆ พวกผม2 คนเงินเก็บก็ ไม่มีครับ แต่อยากจะมาทำปัจจัย4เป็นของตัวเองเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ตอนนี้ก็มีข้าวยังคงทำอะไรไม่ได้มากนอกจากจะเอาข้าวก่อน เกี่ยวข้าวน้ำลึกมากเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำในนาข้าว นี่ครับเป็นปีแรกครับโดนทิ้งรกร้างมา10 ปีได้ เป็นปีแรกที่เอาข้าวมาหว่านแต่ไม่มีคนดูแล พอคราวนี้น้ำมันน่าจะดีเพราะว่าช่วงนี้มีพายุเยอะมาก แล้วก็ฝนดี อย่างนี้ฮะ ถ้าไปตรงกลางก็จะขึ้นมาขนาดนี้เลยแต่ตอนนี้ยังดีกว่าผมกลัวอนาคอนด้าลากไป ถ้าจะเอารถเกี่ยวมันน่าจะไม่ได้ข้าวแน่ๆฮะ ได้น้อยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเหยียบข้าวส่วนมากต้องเอา เดินเกี่ยวเอง นี่เป็นพื้นที่อีกเยอะเลยฮะ กะว่าตรงนี้ จะทำบ่อ ใหญ่ บ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ สักส่วนหนึ่ง ตามด้วย ถ้ามาทางฝั่งนี้อยากจะให้เป็นประมงครับ ที่คิดไว้นะ แต่ตอนนี้รกมาก ที่ทางก็ไม่ค่อยดี สังเกตดินก็จะเป็นดิน
ดินเหนียว
เหนียว นะฮะ ดินเหนียวเราต้องปรุงดินกันอีกเยอะเลย ทีเดียว ถ้าใช้ทุนก็น่าจะเยอะมากแต่ ไม่มีทุนเราเริ่มจากศูนย์กันจริงๆก็จะพื้นที่ก็นู่นแหละฮะ ยาวนู่นเลยสุดนู่น แต่โชคดีที่มีน้ำ เราอาจจะพอทำอะไรได้บ้าง ผมกะว่าถ้าเอาข้าว ขึ้นเสร็จ กะจะเอาปลานิลกับตะเพียนมาลงไว้ก่อนในระหว่างที่เรากำลังแบบทำทางดูทางตรงนี้น่าสงสารมากครับ มาได้ทางเดียวฮะ <laughs> คือทางนี้แล้วมันเป็นน้ำท่วมแล้วมาไม่ได้ด้วยฮะ ข้างในนู้นก็จะเป็นหมู่บ้าน นี่คือสิ่งที่ผมสองคนต้องพัฒนากันอีกเยอะเลยครับ ยอดมากๆโคกหนองนา แต่สัญญาณที่ดีก็คือเราไม่ได้ใช้ สารเคมีเลย เราไม่ใช้สารเคมีเลยฮะตรงนี้ก็จะโดยธรรมชาติแม้แต่ปุ๋ยคอกก็ยังไม่มีคนเอามาใส่ <laughs> ซึ่งมันหนักมากๆเกิดได้นี่โอ้โห บุญมากเลย นี่ฮะตอนแรกที่เราเริ่มต้นเราคงต้องเคลียร์ตรงนี้กันก่อนไม่ว่าจะเป็นป่งเป็นป่าวันนี้ผมเอา เริ่มต้นด้วยการมีเต็นท์มาฮะนิดๆหน่อยๆคืนนี้อาจจะต้องนอนนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศตอนกลางคืนกับตอนเช้ามันจะ ดีขนาดไหน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับอันนี้มาแนะนำสถานที่ทำโคกหนองนาของเราก่อน วัตถุประสงค์คืออยากจะทำปัจจัยสี่เลี้ยงดูครอบครัว นะครับมีในน้ำมีปลาในนามีข้าว แล้วเจอกันใหม่ครับผม